คำถามที่สองพี่น้องครับ พี่น้องถามว่าลูกติดยาเสพติด พูดไม่เชื่อฟัง เราในฐานะพ่อแม่จะ ตัดหางปล่อยวัดไม่สนใจจะได้หรือไม่ นี่ถามคำถามของเทพีนี่พี่น้องนะ <laughs> ไม่ใช่ของปลอมพี่น้องนี่นะไม่ใช่ว่าสมมุติ เราตัดหางปล่อยวัดไม่สนใจจะได้หรือไม่ ถามว่าเขาเป็นลูกเราไหมพี่น้องครับ เป็นลูกเรา แล้วเราตัดขาดไหมพี่น้องครับถึงตัดสักเท่าใดสายเชื่อเมล็ดพันธุ์พี่น้องครับสายเลือดข้าเป็นลูกเราวันยังคำเพราะฉะนั้นคำว่าตัดหางปล่อยวัดไม่สนใจนี่พี่น้องนะ อยากจะบอกกับพี่น้องว่าการปล่อยวัดตัดหางปล่อยวัดไม่สนใจนี่ เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ทำไมพี่น้องครับ ตัดหางปล่อยวัดก็คือไม่รับผิดชอบทุกประการนี่ต้องเล่เรื่องต้องเล่เล่า เพราะไปพลัดอยู่ข้างนู้นพี่น้องครับโลกเคยโลกนายโก โลกเมนั่นหมามันให้เลยไหมเราไม่เอาเลยพี่น้องแต่มันก็ยังเป็นโลกของเราอยู่ปะนั้นเพราะฉะนั้นผมอยากจะเสนอแนะว่า เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีกระทำไม่ว่าพี่น้องครับว่าเมื่อติดยาเสพติดปะนี้เรามีวิธีการพันพือที่ดีกว่าการตัดหางปล่อยวัดไม่สนใจ เช่น เราเล่พี่น้องนะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หลายหนทาง เพราะหรือก็คือลูกของเราสุดความสามารถนะที่เราก็ต้องดูแลพะนั้นแหละ นี่ถ้าหากว่ามันนอนติดเตียงล่ะพี่น้องพลัดตอนเปล่ารถทุกรถชนยกตัวอย่างเลยเนาะหานอนติดเตียงไม่รอดถามว่า ทำงานทำการไม่ได้ถึงบาเล็กแล้วก็ตามเคยรับผิดชอบนับก็พี่น้องข้าพ่อแม่ต้องดูแล ใหญ่แล้วไอ้บ่าว40 ปีแล้วพี่น้องนอนติดเตียงอยู่เมียมกาไม้ลูกมันกาไม้สมมติว่า มันไปเคลอะไปมัวซุ่มยาเสพติดว่าไปเลยนะแต่นี่นอนเทแล้วไปไหนไม่ได้พี่น้องอะก็มันยังขึ้นล็อบหูกลมมาสู้ว่าพ่อแม่จะต้องให้นับก็ดูแลอยู่เลย เพราะฉะนั้นมันตัดไม่ขาดพี่น้องครับนะ โดยเหตุนี้เองอยากจะเรียนนำเสนอว่า เปลี่ยนวิธีไหมแทนจากคำว่าตัดหางปล่อยวัดไม่สนใจ สนใจดูแล แต่ใช้วิธีไหนที่เหมาะสมวันนี้อัลลอฮ์ไม่ให้สำเร็จอัลฮัมดุลิลละห์พรุ่งนี้ยังมี พรุ่งนี้ไม่สำเร็จพี่น้องครับเดือนนี้ยังมีเดือนหน้ายังมีใช้ความพยายามไปเรื่อยๆ เนาะอินชาอัลลอฮ์เราอัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่สอบสวนเพราะเราอุตส่าห์อิกติยาดเราก็ใช้ความพยายามเนาะ วัลลอฮุอาลัม